วัสดี เชิญนั่ง
ขอบพระคุณค่ะ
ที่วัดปัญญามี ทั้งหนาวและร้อนอยู่ในตัวกัน ตรงไหนที่ ร้อนก็ขยับไปหาที่เย็น อามาได้นั่งร่วม กิจกรรม กับการนำ สารธรรม ที่พระอาจารย์ยงยศ ให้พระใหม่ท่านมา ขอบคุณโยม ทุกท่านที่ได้ช่วยสร้างความเป็นชีวิต ได้เห็นเลยว่า จิตใจทุกดวงเนี่ย มีความรักสุขเกลียดทุกข์ทั้งสิ้น รักดีเกลียดชั่ว แต่ว่าเราทำอย่างไรถึงจะให้โอกาส ให้แต่ละคนเนี่ยได้มีส่วนในการศึกษาเรียนรู้ อันนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก พระพุทธเจ้าได้ให้แนวทางไว้ แต่เราไม่ค่อยได้เดิน ทางไป นรกนี่โล่งเตียนนะ แต่ทางไปสวรรค์นิพพานนี่รก สมัยหนึ่งฉันให้คุณนิกรเขียน ก็ลองเขียนดูเขียนยังไงดีว่าทางที่ ไปนรกกับไปสวรรค์ไปนิพพานเป็นยังไง ก็เขียนดีจริงเลย ทางไปนรกนี่โล่งเตียนไปหมดเลย ลื่นเลยฮะ คนเดินซ้ำแล้วซ้ำอีกเลยลื่นหมด แต่พอไปสวรรค์ก็เริ่มมีหยักไย่เข้าไป มีส่วนจนกระทั่งเหมือนกับไม่มีใครค่อยเดิน ยิ่งทางไปนิพพาน รู้สึกเหมือนเป็น ของที่ล้ำค่าแต่ร้ายคนใส่ใจ แต่วันนี้เราได้พบแล้วน้องใหม่ของเราทั้งหมดเนี่ยถือว่าได้ รสของพระธรรมนำชีวิต วัดปัญญาจะเกิดกิจกรรมอย่างนี้ เช่นสามเณรเนี่ยโรงเรียนพระรามหลวงเนี่ย ก็จะมี อาทิตย์ที่ 1หรือที่2แล้วก็พระใหม่เนี่ยจะเป็นอาทิตย์ที่3กิจกรรมเหล่านี้ท่านจะได้มาเห็น แล้วต่อไปอาจจะลงลึกไปถึงขั้นว่า ให้ญาติโยมเนี่ย ที่มา3สัปดาห์4สัปดาห์มาเล่าเรื่องชีวิต โดยเฉพาะเรื่องทุกข์ ตอนเป็นเด็กๆทุกข์อย่างไร ตอนสาวขึ้นมาทุกข์อย่างไร ตอนแต่งงานแล้วทุกข์อย่างไร มีลูกทุกข์อย่างไร โอ้มาเล่าเรื่องทุกขสัจให้ ฟังกันบ้างก็ดีนะ เชื่อว่าคง เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะไปไปมามาเนี่ยเรารู้สึกเหมือนว่าเกิดมาเนี่ยมีแต่ทุกข์อยู่อย่างเดียว นั้นอาจจะมีใครที่มาเล่าเรื่องเหล่านี้ แล้วอาจจะมีคนที่ หาทางออกจากทุกข์ บางคนหาทางออกจากทุกข์เนี่ย ทำตัวเองให้เดือดร้อน ไปเติมทุกข์เข้าไปอีก เช่นขี้เกียจทำงาน มันก็ไม่มีเงินแล้วก็ขี้เกียจต่อ ทะเลาะกันในครอบครัวมีปัญหา หนีจากครอบครัว ไปเพื่อดื่มเพื่อกิน ไปทำปัญหาอีก ดังนั้นการแก้ทุกข์ของคน ที่ไม่เข้าใจชีวิตเนี่ยแก้แล้วมันยิ่งเติมปัญหา แต่ถ้าเข้าใจชีวิตแล้วยิ่งแก้ยิ่งก่อให้เกิดความสุข ความเข้าใจชีวิต เชื่อเหลือเกินว่าพระนวกะที่ออกไป เขาเริ่มมีมุมมองของชีวิตชัดเจนขึ้น ไม่มองทางเดียวเหมือนเดิมแล้ว มองเห็นว่าการขัดเกลาในเรื่องดี การใช้ของเท่าที่จำเป็นเรื่องดี การที่ได้ใช้ชีวิตอย่างผู้ที่มีโอกาสสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยยิ่งดี สิ่งเหล่านี้พวกเราเป็นผู้ช่วยให้โอกาสท่าน แล้วท่านค่อยคอยมาฟังเณรนั้นเณรเก่งๆมากๆเลย วันนั้นฉันบอกตรงว่า ฉันทึ่งที่ลูกเณรเขาโตขึ้นแล้วความคิดความอ่านเขาพัฒนาไปไกลมาก อันนี้เป็นเรื่องที่ฝากไว้ทุกคน ช่วยเข้าใจในภารกิจของวัดปัญญาทุกอาทิตย์จะมีกิจกรรมเปลี่ยนแปลงกันอย่างนี้ ส่วนมานั้น มาสรุปเล็กๆน้อยๆ เพราะฟังธรรมที่ ลูกเณรก็ดีพระใหม่ก็ดีเนี่ยมันปิติแล้วโยม ญาติโยมที่นั่งฟังฉันเชื่อนะ วันนี้ฟังไปฟังมาเนี่ย อาจจะคิดถึงลูกที่ยังไม่บวชกูอยากให้ลูกกูมาบวชว่ะ ไม่มีลูกแล้วกูอยากให้ผัวมาบวชสามีมาบวช โอ้ยคิดได้ถึงขนาดนั้นนั่นตอนนั่งฟังเห็นว่ามองเห็นภาพเลยนะอยากจะไปบอกลูกบอกหลานบอกใครนะมาบวช แม้บวชเนกขัมมะเนี่ยก็เหมือนกันต่อไปก็จะให้มามีการสรุปให้ดูว่ามาบวชเนกขัมมะ3 วันเนี่ยได้อะไร ก็จะจัดกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นมาบนเวทีหน้าพระประธานตรงนี้ เชื่อว่าเราได้เติมการเรียนรู้ในทุกมุมเพราะถ้าจะรับฟังจาก อามาอย่างเดียวนี่ก็ได้มุมมองที่ ทุกคนนั่งมองว่าก็พระท่านพูดได้อะเพราะท่านเป็นพระ ดูสิ ที่จะเอาวิธีคิดของพระไปใช้เนี่ยรู้สึกไม่ใช่เราไม่ใช่พระ นั้นก็จะเติมเต็มสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในปี 2557 และสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากในโอกาสนี้ว่า ชีวิตเราเนี่ยมีโอกาสที่ทำอะไรไว้เป็นอนุสรณ์ชีวิต ในชีวิตมีหลายเรื่องหลายครั้งหลายโอกาส แต่โอกาสของปี 2557 อามายังต้องขอบอกกับท่านแบบ ย้ำย้ำซ้ำๆและต่อเนื่อง ใครที่มีโอกาสรับฟังไปแล้วลองนำไปขยายผลดู วัดปัญญาได้อัญเชิญสังเวชนียฐาน 4 ตำบลของอินเดียมาไว้ในวัดปัญญา ถ้าเราทำได้สำเร็จตามที่เราตั้งใจกันทำจะเอื้ออูนต่อเด็กๆน้อยๆที่เขามาวัดอย่างนี้ เขาจะได้ไปดูที่แดนประสูติ เขาจะได้ถ่ายรูปกับแดนประสูติ เขาจะได้ไปเห็นประวัติของเจ้าชาย ที่พระนางสิริมหามายาบรรทมแล้ว มีช้างเผือกนำดอกบัวมาถวาย แล้วหลังจากนั้นก็ดูวิวัฒนาการ ที่ออกเรียนหนังสือตอนไปนั่งใต้โคนต้นว่า ตอนที่ไปเอานกหงส์มาอุ้มอยู่แล้วก็พูดสนทนากับเทวทัต ตรงนี้จะเป็นภาพอยู่ประมาณ16ภาพ จนที่สุดบำเพ็ญทุกขกิริยา เพราะเห็นแล้วว่าชีวิตอยู่แบบ ที่เรามีเราเป็นยังไม่พอ ก็เลยได้บำเพ็ญทุกขกิริยาออกตอนออกบวชแล้วก็บำเพ็ญทุกขกิริยา แล้วก็ออกบวช การออกบวชของเจ้าชายเราก็จะมี ต้นมีภาพประติมากรรมที่ทรงประทับม้าแล้วก็ เสด็จออก ทั้งหมดนี้เป็นภาพที่เด็กๆเขาจะได้ไปถ่ายรูปร่วมแล้วก็มีคติในดวงจิต เราอย่านึกว่าเด็กเขาคิดไม่ได้นะ เด็กเขามีจิตใจที่ผ่องใสและอยากจะมีความสุขเช่นเดียวกับเรา อยากจะฝากไปว่า ปัญญาสาร เล่มหน้าเนี่ย จะมีรูปเด็กๆน้อยๆอย่างนี้ ที่เขามาแจมอยู่เราเคยบอกว่าถ้าเด็กเนี่ยมันไม่ใช่ ต้องทำสนามเด็กเล่นให้กลายเป็นลิงเป็นค่างนั่นคือเด็กอะ แต่ทำไมอ่ะไม่มาดูหัวใจเขาบ้างที่เขาอยู่อย่างนี้เขาอยู่ได้เขามีความสุขอ่ะ ทำไมเราหนีความสุขแบบนี้แล้วไปย่ำอยู่กับความสุขแบบที่ไม่ใช่เป็นตัวความสุขแท้ ขึ้นไปวิ่งไหลลงมาบางที ขาแพลงบางทีแขนหัก นั้นเราไปทำเด็ก นั้นผู้ใหญ่ อาจจะยังไม่เข้าใจเด็ก นั้นเรามาร่วมเข้าใจกัน ว่าทำอย่างไรให้พื้นที่เด็กเนี่ยได้มีมากขึ้น นั้นเด็กได้ถ่ายรูปกับประติมากรรมตรงนั้นเสาพระเจ้าอโศกใหญ่แล้วก็มีช้างอยู่บนยอดเสาโอ้เด็กจะมีความสุขมาก ไม่อยากจะเห็นว่าความสุขของเด็กขาดคติชีวิตอ่ะ ถ้าเด็กเขามีความสุขและมีคติชีวิตฉันว่านั้นใช่ ตอนนี้เรายังไม่ค่อยได้ให้อะไรเป็นคติชีวิต พาเด็กไปก็ ละลายพฤติกรรมที่ดีๆของเด็กไปเสียหมดเลย ดังนั้นเราจึงต้องทำที่ให้เด็กและผู้ใหญ่ใครก็ตามเดินเข้ามาในวัดอย่างน้อยไปรู้จักประวัติของพระเจ้า เอาหลังจากนั้นไปดูที่ตรัสรู้ ที่ตรัสรู้จะมี สิ่งที่เรียกว่า ความเป็นโบราณ ศาสนสถานที่ เรายอมรับว่าทุกอย่างมันเก่าแก่เราก็ลองจำลองดูที่ว่า คำว่าพันปีเนี่ยมันเป็นยังไง 2,000 ปีมีอะไรที่จะพอ สร้างความเชื่อมโยงได้ แล้วมาถึงปัจจุบันเราก็สร้างสิ่งสำคัญขึ้นบน สิ่งปรักหักพังนั้น เราจะทำอย่างไรอันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราที่ทำได้ แล้วหลังจากนั้น เราก็ชวนกันไปนั่งสู่ในสถานที่ที่เรียกว่า นิพพาน ที่นิพพานเป็นอย่างไร ให้ทุกคนได้ชิมลองดูเถอะบ้าง ไม่ใช่เพียงแต่แค่เพ้อฝันว่านิพพานเป็นอย่างนั้นนิพพานเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไม่เคยชิมลองเลยแล้วก็ยกไว้ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเถิด อันนี้เราคงจะต้องหาวิธีช่วยคิดละ ที่ปฐมเทศนาตรงนี้ ต่อไปหลังจากนี้อาจจะฝึกคนที่เป็นพิธีกร มาพูดตรงนี้ดูซิว่า รอบของ ปฐมเทศนาหรือธรรมิกสถูปเนี่ยมีอะไรที่โดนใจและพูดให้คนอื่นเขามีความสุขใจได้ นี่คือเราทำหลังจากนั้นที่ปรินิพพาน เราพบว่า ทั้งหมดนี้เป็นเหมือนกับการบอกเรื่องวิถีชีวิตของเรานั่นเองแต่มีแบบคือพระพุทธเจ้า เราจะทำเกิดขึ้นในวัดปัญญา นั้นขอให้ทุกคนเป็นภาระธุระกัน ชวนกันบอกข่าวกัน ขอให้วันมาฆบูชาเป็นวันที่มีประชาชน ให้มีคนและใครก็ตามตรงนี้ได้อย่างน้อย 1,250 คน ฉันขอเป็น ผู้ที่ร่วมคิดกับท่านด้วยความรู้สึกว่า จะดูพุทธศาสนาของเราก้าวมาถึงวันนี้ 2,500 กว่าปีแล้ว วันมาฆบูชาเราวันที่ระลึกถึงพระอรหันต์ 1,250 คน ฉันเชิญชวนทุกอาทิตย์ต่อไปนี้ ถ้ามาไม่ถึง 1,250 คนนี่ ฉันว่าโอ้ยเสียดาย เสียดายจิตวิญญาณที่ดีๆมาสร้างอนุสรณ์นั้นใครมีลูกใครมีหลานใครมีญาติมีพี่มีน้อง ที่นั่งอยู่ตรงนี้ฉันว่ามีหมดอะพี่น้อง ชวนกันมาคนละ10 คนละ10 คนรถตู้คันหนึ่ง เหมาเข้ามาไม่มีตังก็มาบอกฉัน จะให้หรือไม่ให้นั้นก็เรื่องหนึ่ง ลองทำบุญร่วมกับฉันสักครั้งดีไหมล่ะ ชวนกันมาวันมาฆบูชา วันนั้นจะมีการสวดมนต์ ที่หัวใจสำคัญสำคัญในวันนั้นก็คือ 1. โอวาทปาติโมกข์ 2. ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร มาสวดบทเหล่านี้เหมือนกับเตรียมพื้นที่สำหรับสร้างสังเวชนียสถานอีก3ตำบล วันมาฆบูชาเหมือนกับวันมา รับเอาวัน นั้นหรือกิจกรรมวันนั้นไว้ในดวงจิตของพวกเรา สร้างอาคารลงบนพื้นดินก็จำเป็น แต่สร้าง สิ่งสำคัญไว้ในดวงใจเนื่องในวันมาฆะมันยิ่งใหญ่ท่าน ใครมาเช้ากลับไม่เป็นไร ใครจะอยู่จนถึงตอนเย็น เวียนเทียนยิ่งดีใหญ่ นั้นรวมแล้วว่าตอนที่เรามาสวดมนต์เตรียมพื้นที่ให้ดีที่สุดตรงนี้ ขอให้ช่วยกันเป็นภาระธุระ ลองไปทำดูสิท่าน ว่าเราคนหนึ่งน่าจะชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องมาร่วมทำบุญ วันพระอรหันต์กับวัดปัญญาสัก10 คนเนี่ย ลองดูนะถ้าไม่ได้นี่ตรงนี้ฉันว่าไม่ต่ำกว่า150เมื่อวันนี้ ถ้า10 คน เท่าไหร่แล้วนะ100 คนก็10 คนใน100ใช่ไหม150 คนนี่ครบนะท่านนะ ลองสิ ขอให้เป็นจิตวิญญาณว่าฉันขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง สังเวชนียฐาน จะมีรูปให้ท่านได้ถ่ายรูปเป็นอนุสรณ์ไว้ อาจารย์สมพงษ์ชวนสามเณรทำซุ้ม ให้สวยที่สุดของคำว่าสังเวชนียฐาน ถ่ายรูปกันนะ วันที่เท่าไหร่โยมในวันมาฆะเนี่ย14นะ ถ้าชวนคนมาได้ถึง14 คนต่อ1คนนี่เขาท่านะ หรือว่าชาตินี้เกิดมาหาเพื่อนสักคนก็ยังไม่ได้เลยอะ